เอาสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับได้งั่งมาหนึ่งองค์นะครับพระงั่งนะครับ เป็นงั่งนะครับสองหน้านะครับ องค์นี้นะครับเป็นงั่งสองด้านนะครับ เกตนะครับเลี้ยวซ้ายและเลี้ยว ขวาก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสองหน้านะครับ ใต้ฐานนะครับจะเป็นกิ่งนะครับ ใต้ฐานนะครับ จะมีเสียงกิ่งนะครับ เวลาเราเขย่านะครับ เป็นงั่งนะครับงั่งสองหน้านะครับ เกตเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ หันมาทางนี้เลี้ยวซ้ายหันมาทางนี้เลี้ยวขวานะครับ เป็นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เป็นงั่งนะครับ อันนี้เก่าแท้แน่นอนนะครับงั่งนะครับ สมัยปู่ของปู่เลยนะครับนี่นะครับ ซักทอดมาถึงลูกหลานนะครับ เป็นงั่งนะครับงั่งตาแดงนะครับ องค์นี้นะครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณและขอบคุณนะครับ ผมสวัสดีนะครับ